ตูมเดียวก็ไม่เหลือไงไม่เหลือคือทุกอย่างคุณหมดเลย
เขาพร้อมทั้งรับและพร้อมทั้งรุกไม่ใช่จะมารับอย่างเดียวแล้วนะ
ผมคิดว่านี่คืออุณหภูมิสูงที่สุดเท่าที่เราติดตามสถานการณ์กันมาครับ
สิ่งที่รัสเซียต้องการที่สุดก็คือสถาปนาแนวต้านยุโรปพวกนี้ ในยูเครนนะครับ
จะมีรัฐบาลยุโรปอีกหลายประเทศที่ล้มละลายล้มลง
รัสเซียตอนนี้ดูเหมือนว่าจะลุกลามไปถึงกลุ่มนาโต้แล้วนะคะที่มีการลุกล้ำน่านฟ้าแล้วก็เกิดการใช้เครื่องบินมาสกัดโดรนกันนะคะจนกระทั่งทางฝั่งผู้นำสหรัฐก็บอกว่าถ้ายังเผชิญหน้ากันระหว่างรัสเซียกับนาโต้ก็อาจจะเสี่ยงเป็นสงครามโลกครั้งที่3
ถ้าเป็นสงครามยุโรปเนี่ยแล้วถ้าสหรัฐเข้าจริง มันก็จะกวาดทั้งยูเครนไปด้วยก็คือจะลุยรัสเซียหมดเลย
ความพยายามที่จะ sanction รัสเซียจะกลับมาอีกครั้งนะคะอาจารย์คุณทรัมป์ก็กำลังหา